สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ มาอีกแล้วพี่น้องครับลุงธัชมาอีกแล้วครับ และมาวันนี้มาตรงกับงวดวันที่1ธันวานะ ตามสัญญาเลยครับลุงธัชจะมานำเสนอวิ่งบนตัวเดียวชุดที่2พี่น้องครับ ชุดที่2เสร็จต่อจากนี้ก็จะเป็นชุดที่3แต่ณขณะนี้ ผมได้ลงชุดที่1เสร็จแล้ว และคลิปนี้ทำเสร็จผมจะไปชนชุดที่1ผมจะเอาไปชนชุดที่1เราก็จะได้2ตัวบนตรงๆและ จะเป็นชุดโต๊ดอยู่10ตัว แล้วถ้าเอาหลัก10หลักร้อยมาร่วมชนกันเราจะได้ตัวไหนมาดูกันครับ ผมพาพี่น้องฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยครับครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและเอาไปใช้ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอนี้พี่น้องครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เป็นแค่แนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของลุงธัชสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัช พารวยพี่น้องครับ มาครับมาดูตัวสูตรและวิธีทำเลย ชุดที่1ผ่านไปแล้วใครเข้ามาใหม่ยังไม่เห็นรีบไปดูด่วนเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะไม่เห็นและจะไม่เข้าใจ ซึ่งผมจะเอาสูตรที่2ไปชนกับมัน ได้เห็นนะได้เห็นแน่แต่จะไม่ได้เห็นความเป็นไปมาถ้าพี่น้องไม่ย้อนไปดูชุดที่1นะอันนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ โอเคนะครับมาครับผมพาดูสูตรและวิธีทำเลยวันนี้ ผมจะพาพี่น้องคำนวณจาก16กันยาไปนะ สูตรนี้ผมไม่ใช้ยังไงครับ ผมไม่ใช้10ครั้งที่1บวก10หน่วยครั้งที่2ผลบวก จะเป็นตัววิ่งทันทีพี่น้องครับ แต่วันนี้ผมจะสลับทำแบบนี้ผมจะบวก10หน่วยครั้งที่2ก่อน1บวก2ได้3เอามาใส่ตัวนี้ เหมือนกันนะครับกลับมาบวกตัวนี้ก็จะได้เหมือนกัน งวดนี้3บวก4เป็น7เราจะได้วิ่ง7ตัวเดียว นี่ เราจะได้7ตัวนี้นำไปวิ่งงวดวันที่1ตุลาครับคำนวณจาก16กันยาไปใช้1ตุลา เราได้วิ่งเจ็ดมาดูครับวิ่งเจ็ดของเราจะทำงานไหม งวดต่อมาพี่น้องครับ1ตุลารางวัลที่1นะ8 7 6 9 7 8เราได้วิ่ง7 7มาในหลัก10 มาในหลัก10ผมติ๊กไว้ให้ด้วย เพราะเราจะเป็นไทม์ไลน์ในดูในการว่า สูตรนี้มันขยันเดิน10หน่วยร้อยเราจะได้ เอาไป ประกบดู ว่ามันชอบเดินสูตรไหน มันชอบเดิน110หน่วยก็จะเป็นไทม์ไลน์อีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันพี่น้องครับมาครับถูกที่978ต่อครับมาดู1ตุลาใช้16ตุลาพี่น้องครับ ผมพาคำนวณเลยครับ3บวก2ได้5นะวันนี้ได้5ตัวนี้5มาบวก4ตัวนี้5บวก4ได้9พี่น้องครับเราได้เลข9เราจะนำ9ตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่1ตุลาพี่น้องครับ เราได้วิ่ง9แล้วนะทีนี้9มาดูครับ16ตุลารางวัลที่1 0 5 9 6 9 6 9ของเรามาที่เลขหลัก10ครับ9อยู่ในหลัก10เราจะถูกที่96ในหลัก10หลัก10 2งวดแล้วนะ หลัก10มา2งวดแล้วต่อเลยพี่น้องครับ มาถึงงวดวันที่16ตุลาไปใช้1พฤศจิกา สูตรก็ง่ายๆพี่น้องครับบวก10หน่วยครั้งที่2แล้วเอาบวกหลัก10ครั้งที่1เอาผลบวก3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9พี่น้องครับ ลุงธัชจะพยายามค้นหาสูตรง่ายๆนะพี่น้องนะสูตรง่ายๆแบบพี่น้องคิดคำนวณไปร่วมกันได้ เผื่อพี่น้องสำหรับใครอยากจะคิดอยากจะคำนวณย้อนดู ก็ลองเก็บสูตรไว้พี่น้องครับเก็บสูตรไว้ งวดนี้เราได้วิ่ง9ตัวเดียวอีกครับและเราจะนำ9ตัวนี้มาวิ่งในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะพี่น้องนะเพราะเอาข้อมูลจากตัวนี้มาแล้ว ได้วิ่ง9และงวดนั้นออกอะไรพี่น้องครับ1พฤศจิกาครับออก3 4 5 8 9 8 9มีให้เห็นอยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้น9ของเรามาในหลัก10โอ้โหพี่น้องครับมา3งวดติดแล้วนะ พี่น้องดูดีๆมา3งวดติดแล้วสำหรับหลัก10วิ่งตัวเดียวมา13งวด และทีนี้มาถึงงวดวันที่1พฤศจิกา จะนำไปใช้16พฤศจิกาพี่น้องครับมาดูครับมันจะเดินต่อไหมหรือว่ามันจะสะดุด ไปเลยครับ วิธีทำครับผมให้เอาหลัก10ครั้งที่10กับหน่วยครั้งที่2บวกกัน งวดนี้2บวก8ได้0พี่น้องครับ นี่0บวก4ได้4ครับ เราจะได้เลขวิ่งตัวเดียว ที่เลข 4 พี่น้องครับ ห้ามกระพริบตาเป็นเด็ดขาดพี่น้องครับ ชุดต่อจากนี้ไป จะถึงงวดสุดท้ายแล้ว มาดูครับเราคำนวณออกมาได้วิ่ง 4 1 พฤศจิกาคำนวณ 16 พฤศจิกาใช้ ลิ้นจัดชักจะพันกันแล้วพี่น้องครับ 4 5 8 1 4 5 พี่น้องครับเราได้เลขวิ่งตัวเดียวคือ 4 และมาในหลัก 10 พี่น้องครับ เราจะได้วิ่ง 4 ออก 1 4 5 ห้ามกระพริบตาเป็นเด็ดขาดทีนี้ เพราะอะไรครับ ผมจะเอาไปชนชุดที่ 1 ที่ลงก่อนหน้านี้นะ ที่ได้ลงก่อนหน้านี้ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูด่วนเลยชุดที่ 1 จะได้เข้าใจและจะได้เห็นแนวทางการเดินของมัน มาดูครับ 16 พฤศจิกาผมคำนวณเลย 4 บวก 2 ได้ 6 เอา 6 มาวางหลัก 10 ครั้งที่ 1 6 บวก 0 ได้วิ่ง 6 ตัวเดียวพี่น้องครับ ได้ 6 ตัวเดียว มา เมื่อได้ 6 แล้วอันดับที่ 1 ผมจะรูดก่อนนะ ผมรูดให้พี่น้องก่อน เดี๋ยวผมจะชนชุดที่ 2 เลยนะทีนี้ สำคัญมาก ใครจะเข้าห้องน้ำหยุดไว้ก่อนครับไม่ต้องถือเข้าไปนะ มาพี่น้องครับผมจะรูดให้พี่น้อง สูตรนี้มันชอบเดินหลัก 10 ผมรูดที่หลัก 10 ก่อน 10 ตัวและ กับอีก 9 ตัวมาดู ถ้า 6 ตัวนี้มาตัวแรกจะได้ที่ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 ครบแล้วครับ 10 ตัว ต่อไปจะเป็นตัวกลับ ก็จะได้ที่ 06 16 26 36 46 56 76 86 96พี่น้องว่ามันจะเดินต่อไหม คอมเมนต์มาบอกลุงทัศน์หน่อยมันไปติดเลขดับพี่น้องไหม เราจะได้ลุ้นกันไหมสำหรับ10บนวันนี้ถ้ามันเดินต่อมันชอบมาหลัก10แล้วผมก็รูดไปที่10ประตูให้พี่น้องและตัวกลับอีก9ประตูพี่น้องครับ ใน10ตัวนี้มันจะมาให้เราเห็นไหม ทีนี้ก็สำคัญและผมจะไปชนชุดที่1เลยนะ มาดูพี่น้องครับผมไปชนชุดที่1เลย ชนชุดที่1พี่น้องครับชุดที่1ได้วิ่ง5ตัวเดียว งวดนี้สำหรับใครเข้ามาใหม่งวดนี้ได้วิ่ง8ออก78ออก978งวดนี้ได้วิ่ง9ออก696งวดนี้ได้วิ่ง8ออก898งวดนี้ได้วิ่ง5ออก145งวดนี้ได้วิ่ง5อีกพี่น้องครับ ได้วิ่ง5แล้วถ้ามาชนกับชุดที่2ซึ่งได้วิ่ง6ที่เราเพิ่งทำกันหยกหยกนี่นะ โหพี่น้องครับ มันเป็นไปได้ไหมมันออกเลขพี่น้องเลยนะ45มันจะมาออก56ผมว่าเลขมันชอบออกแบบนี้นะ เลขที่คิดว่ามันไม่น่าจะออกนี้แหละมันออกเลขพี่น้องเขาเรียกว่าเลขพี่น้องพี่น้องครับ เลขพี่น้อง0 1 1 1 1 2 1 2 2 3 4 5 5 6 7 8 9 0อันนี้เลขพี่น้องก็คือตัวเลขที่มันติดกันเนี่ยพี่น้องครับถ้าในวงการเลขเขาจะคิดว่าเขาบอกว่าเป็นเลขพี่น้อง มาชุดที่2ได้วิ่ง6และมันมาชอบมาในหลัก10ถ้าไปชนชุดนั้นก็จะเป็นที่65ตัวนี้พี่น้องครับ มันจะเป็นที่65ตัวนี้ทันที แล้วทีนี้2ตัวพี่น้องครับมันก็จะเป็นที่65ทันทีเมื่อชนกันนะ ได้65เม็ดเดียว ข้อสำคัญมันจะเดินต่อไหมพี่น้องครับมันจะเดินต่อให้เราเห็นไหม ผมก็หวังว่า และเข้าข้างตัวเองว่ามันจะเดินนะ แล้วทีนี้พี่น้องครับมันจะมาติดอยู่ตรงนิดหนึ่ง หลักหน่วยของเราพี่น้องครับ หลักหน่วยของเรามันได้ ตัดออกมามันได้เลข8พี่น้องครับสำหรับสูตรที่ผมลงก่อนหน้านี้นะ ตัดออกมามันเหลือ8ตัวเดียว แล้วถ้า8มา เราจะได้3ตัวตรงอยู่3ตัวเท่านั้นนะพี่น้องนะ เมื่อเอา8มาเป็นหลักหน่วยเราจะได้ที่658ผมจับเลยนะ อันนี้มันจะมาไม่มาไม่รู้ไม่ทราบ ส่วน8นี้จะมาหรือไม่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่แนวทางที่เราคำนวณเราจะต้องใช้แบบนั้นเมื่อเรามีหลักหน่วยในนั้นเราก็ต้องเอาไปชนด้วย เผื่อไอ้ตัวนี้มันอยู่10กับ100หรือ8ตัวนั้นมันอาจจะไม่มาหรือจะมาในชุดนี้ก็ได้เป็นไปได้ทั้งนั้น เพื่อขาดเพื่อเหลือเพื่อขาดเพื่อเหลือพี่น้องครับผมจะชนเลย ตัวแรกที่จะใช้ก็คือ568ตัวนี้มันชอบอยู่ในหลัก10เราจะได้3ตัวตรงนะอันนี้จะเป็น3ตัวตรงเลยถ้ามันมาพี่น้องครับ หรือใครจะโต๊ดก็ไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นก็จะมาเป็น568ตัวใหญ่ๆต้มหม้อเดียวเต็มหม้อ ต้มตัวเดียวเต็มหม้อเลยเนี่ย568แล้วเผื่อ6มันมาอยู่ในหลักร้อยผมก็จะสลับมาเป็น658นะทีนี้นะ พี่น้องชอบไหมเนี่ย สวยไหมเลขเนี่ย568 658เนี่ยผมว่าสวยมากนะ ผมว่าสวยมาก คอมเมนต์มาบอกลุงทัศน์หน่อยครับมันติดเลขดับไหมเอ่ย เราจะได้ลุ้นกันไหมวันที่1 ธันวาเนี่ยจะได้ส่งท้ายไหมเนี่ยชุดเนี้ย ผมชุดนี้ผมจะใส่หน้าปกเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ ตัวเนี้ย ของขวัญวันพ่อก็ได้วันที่5นี่เนาะ ผมจะใส่ว่าเป็นของขวัญวันพ่อดีกว่าพี่น้องครับหน้าปกมันนะ ของขวัญวันพ่อ ชุดเดียว และคลิปต่อไปห้ามกะพริบตาใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราได้ที่65แล้ว ตัวต่อไปก็คือตัวนี้เอามาชนชุดนี้เราจะได้3ตัวตรงเม็ดเดียวและ3ตัวโต๊ดเม็ดเดียว ลุ้นกันครับช่วงนี้ขณะนี้ ตัวเลขก็ออกมาสวยงามด้วยไปชนกับเลขในที่เราลงก็พอมีครับ ชนชุดไหนเดี๋ยวผมมาให้ดูพี่น้องครับ มาเข้าชุดนี้เต็มๆเลยพี่น้องครับวิ่งบน2ตัวชนตัด2สูตร สูตรนี้ ได้วิ่ง8กับ1สูตรนี้ได้วิ่ง7กับ6ออก8 7 8 7 7 8วันนี้สูตรนี้ได้วิ่ง3กับ8สูตรนี้ได้วิ่ง8กับ9ออกอะไรครับออก6 9และงวดนี้สูตรนี้ได้8กับ1อีกสูตรหนึ่งได้8กับ9ออกอะไรครับออก9 8 8 9ตัวนี้ และงวดสุดท้ายพี่น้องครับ สูตรนี้ได้วิ่ง7กับ4อีกสูตรนี้ได้วิ่ง5กับ6ออก4 5 5 4ตัวนี้ และงวดปัจจุบันพี่น้องครับสูตรที่1ได้วิ่ง2กับ5สูตรที่2ได้วิ่ง6กับ7ก็จะมาเด่นที่5 6 6 5ตัวเนี้ย เนี่ย กับ2 7 7 2ผมรูดไว้เนี่ย2 4 6 8หางเนี่ยชนกันหมดเนี่ย มันก็จะมาเข้า56ตัวนี้ของเราพี่น้องครับ มันจะมาเข้าที่6556ของเราทันทีเลยอ่ะ มันจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือมันจะถูกก็ไม่อาจที่จะบอกได้ เพราะ ผมก็ไม่รู้พี่น้องก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากรู้ ก็ต้องรอวันที่1ธันวา หรือใครอยากจะนำไปใช้ ก็ต้องฟังคำเตือนก่อน ชอบเหมือนลุงธัชค่อยนำไปใช้ ถ้าคุณนำไปใช้โดยไม่ชอบแสดงว่า คุณละเมิด อ่ะผมถึงได้จะฝากเตือนไว้ให้พี่น้อง เพราะมันมีสิทธิ์มาไม่มาเท่ากันพี่น้องครับอาจจะมาก็ได้ถ้าผมบอกว่ามันไม่มาเกิดมันมาก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายโอเคแล้วพี่น้องครับ นี่คือชุดที่1วิ่งบนตัวเดียวชุดที่1ชนชุดที่2ได้เม็ดเดียว คลิปต่อไปชุดที่3ที่จะตามมาผมชนกัน3สูตรได้วิ่งบน3ตัว ชนกันจะได้3ตัวตรงเม็ดเดียวหรือ3ตัวโต๊ดเม็ดเดียวโอเคนะครับ ก่อนจะจากกันผมเตือนอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์สำหรับพี่น้องยังไม่เข้าใจ มีได้กับมีเสียสองอย่างพี่น้องเลือกเอา ถ้าดูเฉยๆได้อย่างเดียวได้ความรู้ ได้ดูวิธีคิด ถ้าพี่น้องนำไปใช้ ไม่ได้ก็เสียสองอย่างโอเคนะครับสำหรับผมชัวร์แล้วนะผมเตือนหลายรอบแล้วนะโอเคครับมาพี่น้องครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับสำหรับพี่น้องที่เข้าใจก็ไม่มีปัญหาหรอกที่ผมพูดเผื่อไว้ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่บางคนก็ว่าอย่างโน้นอย่างนี้อ่ะเพื่อไม่อยากให้มีคำนี้เกิดขึ้นผมก็ออกมาเตือน ก็ได้แต่ย้ำแหละพี่น้องครับผลสุดท้ายพอมันไม่มามันก็ คนมันก็ว่าอยู่ดีแหละคนเขาจะว่าเนาะไอเราก็ต้อง รับได้อยู่แล้วแหละ อ่ะ เรื่องรับได้ก็อยากรับได้รับได้ไม่มีปัญหาหลักแต่อยากจะเตือนไว้ อ่ะ ไม่ถูกก็ผิดมีแค่นั้นอยากได้ของเขาก็ต้องเสี่ยงเอา เขาก็อยากได้ของเราพึงคิดเสมอว่าเขาก็จ้องเอาของเราเราก็จ้องเอาของเขาก็ต้องแลกกันและโอเคนะครับมาขอให้โชคดีทุกๆคนครับคลิปนี้พอแค่นี้พี่น้องครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกๆคนครับแคปครับ3 2 1แคปโอเคสวัสดีครับ